รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับเพราะผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกวันเสาร์ช่วงบ่ายสบายครับ อากาศเหนือคำบรรยายครับดูสายลมดีฮะ วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมอีกวันหนึ่งของที่ชีวาแซงชัวรี่ที่เขาใหญ่ครับที่นี่โอโซนอันดับเจ็ดของโลกครับ เรามีความฝันครับ เรามีความฝันที่เราจะทำให้ที่นี่เนี่ย เป็น Blue Zone แห่งที่หกของโลกครับ Blue Zone คืออะไรครับ Blue Zone คือ เป็นคำจำกัดความของดรแดนบิลเดอร์ครับซึ่ง เป็นนักวิจัยของ National Geographic ครับ ได้เขียนเรื่องเคล็ดลับแห่งอายุวัฒนะนะครับซึ่งในตีพิมพ์ ใน National Geographic เนี่ยเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้า ครับ แดนบิลเดอร์ค้นพบ Blue Zone ห้าแห่งในโลกที่ซ่อนตัวอย่างเงียบเชียบครับ ในที่ต่างๆกันนะครับ เป็น เขาบอกเขาใช้คำว่าผมชอบมากเลยเป็นยาอายุวัฒนะและน้ำพุแห่งชีวิตอันนิรันดร์นะครับค้นพบว่าในโลกมีแค่ห้าแห่งครับที่ผู้คนมีอายุเฉลี่ยเกินหนึ่งร้อยปีครับที่แคลิฟอร์เนียที่โลมาลินดาครับที่กรีก อิคาเรีย ซาร์ดิเนียที่อิตาลีนะครับ ที่แหลมนิโคยาที่คอสตาริกานะครับ แล้วก็ที่ญี่ปุ่นโอกินาวาซึ่งในเอเชียครับ เราฝันว่าที่เขาใหญ่ที่นี่จะเป็น Blue Zone แห่งที่หกของโลกครับที่มีอายุเฉลี่ยเกินร้อยปีนะครับ Blue Zone มีเคล็ดลับอยู่เก้าข้อนะครับที่ทำให้เราอยู่ร้อยปีนะครับข้อแรกคือ move naturally คือการออกกำลังกายการเดินโดยธรรมชาตินะครับ อันที่สองข้อสองคือ know your purpose มีเป้าหมายของแต่ละวันนะครับเป้าหมายผมตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมจะชนะโควิด สิบเก้า ให้ได้นะครับผมจะก้าวข้ามวิกฤตนี้ให้ได้ ข้อที่สามคือ downshift คือลดความเครียดครับ ผมจะไม่เครียดโควิด สิบเก้า นะครับ ผมอยู่ในที่ที่โควิด สิบเก้า ทำอะไรผมไม่ได้นะครับ ผมเคยพูดเสมอครับว่าเราไม่สามารถป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ครับ แต่เราสามารถเลือกที่จะอยู่ในที่ที่โควิด สิบเก้า เนี่ยมาถึงเราไม่ได้ครับ ส่วนข้อสี่ eighty percent rules ก็คือการทานให้น้อยลงนะครับ ถ้าเราเคยทาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะข้อห้า plant land plant land ก็คือทานผักก็เยอะนะครับ ที่นี่เรามีสวนผักออร์แกนิกครับ มีทั้งพืชผักนะฮะ มีทั้งพี่ไก่ลมดี พี่ม้าลมดี พี่แกะลมดีครับ เราทำชีสเองนะครับ เรา bake เบเกอรี่เอง เราทำขนมปังเองที่นี่ครับ ข้อที่หกคือ wine at five นะครับ ก็มีการปะทะสังสรรค์กันบ้างนะครับนะฮะ ส่วนข้อที่เจ็ด right tribe right tribe คือคนที่คิดคล้ายๆกันนะครับนะครับ เป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ข้อแปดนะครับ love one first นะฮะคือให้ความรักกับคนอื่นนะครับ ผมส่งความรักไปถึงถึงอินเดีย ซึ่งแต่ละวันเนี่ยมีคนติดเชื้อวันละสามสี่แสนคนนะครับ ส่วนข้อเก้านะครับ belonging นะครับ ก็คือเอ่อเป็นชุมชนที่น่ารัก แต่ถ้าผมพูดเรื่องนี้ครับ เราจะฝันถึง Blue Zone ได้ไงครับ ถ้าเรากำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตที่ยิ่งใหญ่ของโลกในตอนนี้คือวิกฤตโควิด สิบเก้า นะผมเรียกว่าโควิด คือก้าวมือเดินด้วยกันนะครับ อะไรก็หยุดเราไม่ได้แล้วครับ ผมเชื่อว่าเราจะก้าวข้ามแบบนี้วิกฤตนี้ได้นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์นี้ผมให้กำลังใจกับพวกเราแล้วกันนะครับ ไปฟังความเห็นของบิลเกตเขาคิดยังไงนะครับ โดยผมจะเริ่มจากอินเดียก่อนท่านผู้ชมครับผมอยู่ในบริเวณเชียวเวชครับ ซึ่งเป็นศูนย์บริการเวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยและชะลอวัยครับข้างหลังผมนี่คือคลินิกแพทย์แผนไทยครับ ซึ่งเราเป็นประเด็นที่ถกเถียงทุกวันนี้ว่าทำไมเราไม่ใช้แพทย์แผนไทยในการร่วมรักษาโควิด สิบเก้า นะครับ ส่วนข้างหน้าผมนี่เป็นแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ การที่จะยืนร้อยปีได้เนี่ยเราต้องใช้ตัวช่วยครับ เกิดอะไรขึ้นกับอินเดียครับ อินเดียเป็นประเทศที่น่าทึ่งนะครับ เป็นประเทศที่เก่าแก่มาก เมืองพาราณสีเนี่ยว่าว่า older than history คือเก่ากว่าประวัติศาสตร์อีกนะครับ อินเดียมีคนเก่งมากมายนะครับ ระดับ Nobel Prize หลายคน ปัจจุบันอินเดียมีคนติดเชื้อวันหนึ่งเกือบ สี่แสนรายครับ มีมีผู้เสียชีวิตกว่า สามพัน ราย ตอนนี้ระบบสาธารณสุขอินเดียเนี่ยเขาว่าว่าถึงขั้น chaotic แล้ว ถึงขั้นล่มสลายแล้ว โรงพยาบาลไม่มีเตียง ไม่มีออกซิเจนนะครับ หลายประเทศไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกา นิวซีแลนด์ ฮ่องกง รวมถึงไทยก็ห้ามคนอินเดียเนี่ยเดินทางเข้าประเทศ รวมถึงเตือนไม่ให้คนไทยไปเที่ยวอินเดียครับ ที่ผมประหลาดใจคือเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอินเดียได้รับการยกย่องว่าเก่งมากเลยในการควบคุมโควิดนะฮะ จากระบาดเกือบแสนคนต่อวัน เหลือหลักพันต้นๆเท่านั้นเองนะนี่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สองเดือนหนังคนละม้วนครับ ปัจจุบันเนี่ย อินเดียเป็นประเทศที่น่ากังวลมากเลย เมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับ นายกรัฐมนตรีอินเดียเนี่ยนเรนทราโมดีบอกว่า อินเดียเนี่ยสามารถชนะโควิดได้แล้ว เป็นร้านขายยาของโลกได้แล้วนะครับอินเดียเริ่มส่งออกวัคซีนของอินเดียให้หลายประเทศแต่ทุกวันนี้ครับทุกอย่าง หนังคนละม้วนนะครับ ศาลสูงอินเดีย ออกแถลงการ วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอินเดียอย่างรุนแรงครับ เรียนรู้จากอินเดียนะครับ แล้วปรับใช้ประเทศไทยผมว่าน่าสนใจครับ ผมดีใจที่ไม่ได้อยู่ในอินเดียตอนนี้ครับผมอยู่ที่ชีวาแซงจูรี่ดูรอบตัวผมดิครับ เเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกนะ เมื่อลมฝนบนฟ้ามาเร็วครับต้นไม้ก็งอกงาม กินดิน หลังฝนตกเนี่ยหอมมากเลยนะครับผมจำได้ผมเด็กๆนะครับที่นี่ มีคุณหมอท่านหนึ่งบอกว่าที่นี่อยู่สูงระดับน้ำทะเลประมาณ เจ็ดแปดร้อยเมตรเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าระดับนี้เนี่ยเราได้โอโซนเต็มๆครับ ในช่วง เดือนที่ผ่านมาอินเดียก็มีมหกรรมการหาเสียงเลือกตั้งครับ ในรัฐ ทมิฬนาดูปูเชรีนะครับรัฐเกระนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีโมดีก็ลงพื้นที่นะครับ ก็มีการหาเสียงกันคนก็มาฟังกันนะครับก็ ผลที่ออกมาคือที่เห็นนะครับนอกจากนั้นนะครับอินเดียก็มีพิธีกรรมทางศาสนานะครับ อินเดียนับล้านล้านคนเข้าร่วมพิธี สำคัญมากเลยเรียกว่าพิธี ภูมะเมราครับซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดูที่เมืองหริทวารนะครับเป็นที่สำคัญครับ คนล้านล้านคนแออัดยัดเยียดสัปดาห์ครับ ตำรวจก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับเพราะว่าระยะห่างสังคมก็ถูกทำลายลงนะครับ ผลนี่แหละครับวันละสามแสนนะครับ ตายไปเฉลี่ยวันละสามสี่พันคนนะครับซึ่งโควิด สิบเก้า ที่อินเดียเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์สองจุดหรือว่า double mutation นะครับ ขนานนามไวรัสที่ว่า SARS ซี โอ วี ทู หรือที่เรียกวิชาการว่า บี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ครับ ถูกค้นพบจากน้ำลายผู้ติดเชื้อนะครับในรัฐมหาราชเดลีและปัญจาบนะฮะเหตุผลที่เรียกว่า double mutation double คือสองนะครับเพราะว่า ค้นพบการกลายพันธุ์สองจุด ที่น่ากลัวคืออย่างนี้ครับ กลายพันธุ์ครั้งนี้เนี่ยทำให้โปรตีนที่ส่วนปลายของแหลมของไวรัสโคโรนาคือมงกุฎเนี่ยนะครับ มีความสามารถในการเกาะกับเซลล์มนุษย์มากขึ้น แล้วเพิ่มอัตราการติดเชื้อมากขึ้น ผลคือครับเป็นภาพที่ช็อกทั้งโลกเลย เชิงตะกอน ที่บริการเผาศพในอินเดียเนี่ย ไม่เคยหยุดเลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ให้ทันกับผู้เสียชีวิตที่เข้ามา อย่างไม่หยุดหย่อนนะครับ หนทางเดียว ที่อินเดียทำได้ตอนนี้คือ เร่งการฉีดวัคซีนให้กับชาวอินเดียซะ นะครับ ลองคิดถึงประเทศไทยครับโควิดเนี่ยเรารู้จักเข้ามาเนี่ยเราสู้เข้ามาเนี่ยปีกว่าๆแล้วครับ ต้องเร่งฉีดวัคซีนครับจะอยู่รอดนะครับ นี่เป็นข่าวร้ายนะครับ แต่ in the darkness remain hope ผมเป็นเป็นนักอ่านครับผมไม่อ่านงาน อ่านบทความอ่านบทสัมภาษณ์ของบิลเกตนะครับน่าสนใจมากบทสัมภาษณ์นี้ จากที่เราจิตตกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอินเดีย เรื่องน้าค่อมนะฮะน้าค่อมนี่ผมเป็นแฟนคลับน้าค่อมนะฮะจริงๆน้าค่อมมีโปรแกรมที่ต้องมาที่นี่ด้วยนะครับตอนที่เราเปิดโรงแรมครับจะเชิญท่านมา วันนี้น้าค่อมมาอยู่แล้วน้าค่อมเป็นตลก ที่คนรักมาก อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับอายุแค่หกสิบกว่าเอง ติดไม่กี่วันมันน้าค่อมก็จากไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้จิตตกทั้งประเทศแต่ไม่เป็นไรครับ บิลเกต เป็นพระเอกครับได้ออกมาพูด ให้สัมภาษณ์นะฮะกับ Sky News ซึ่งเป็น สถานีโทรทัศน์ที่อังกฤษนะครับบิลเกตพูดดีมากเลยครับ ท่านครับตอนนี้ผมอยู่ในบริเวณ ชีวเวชแพทย์แผนปัจจุบันครับ เรามีแพทย์แผนไทย แล้วเรื่องแพทย์แผนปัจจุบันด้วยนะครับก็ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โควิดหรือโควิดนะครับเรามีสายพันธุ์จีน สายพันธุ์อังกฤษตอนนี้โลกเราเจอสายพันธุ์อินเดียครับซึ่ง เสือเบงกอลนี่ก็ไม่ไม่ห้ามประมาทการจะตกนะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยบิลเกตเนี่ยเคยให้ สัมภาษณ์นะครับรวมทั้งเขียนบทความเมื่อเมษายนปีที่แล้วครับ ชื่อ The First Modern Pandemic นะครับ สามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ส่วนตัวของเขาครับเว็บไซต์ gatesnote dot com นะครับคาดการถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ว่าโอกาสที่จะค้นพบวัคซีนเนี่ย ยามหัศจรรย์แก้โควิดเนี่ยอย่างน้อยสุดใช้เวลา เก้า เดือนถึง สอง ปีนะครับแล้วเมื่อ ปีที่แล้วบิลเกตบอกว่าถ้าทำได้จริง เป็นวัคซีนที่รับการพัฒนาที่เร็วสุดในโลกครับเพราะปกติวัคซีนเนี่ยโดยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยต้องใช้เวลาพัฒนาถึง ห้า ปีนะครับ ก็ที่บิลเกตได้ทำนายไว้ เมื่อเมษาปีที่แล้วก็เป็นจริงครับเรามีวัคซีนแล้วครับ บิลเกตเชื่อว่า เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้เนี่ยต่อเมื่อประชากรส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย ได้ฉีดวัคซีนแล้วนะครับเมื่อนั้นเนี่ย บรรดาผู้คนก็จะกลับมาดำเนินชีวิต อย่าง สุขสงบสันติเหมือนเดิมนะครับ หลังจากบทความชิ้นนี้ ก็เป็นไปตามที่บิลเกตคาดการไว้ครับบิลเกตนี่เป็น genius คนหนึ่งของโลกนะครับ เอ่อ เป็นมหาเศรษฐีนะฮะเก่งเรื่องไอทีมากเลยนะครับ ตอนนี้บิลเกตได้พูดอะไรนะฮะให้กับ Sky ที วี น่าสนใจมากครับ บิลเกตใช้คำพูดสั้นๆนะครับแต่ได้ใจความมากเลย เขาใช้คำว่า completely back to normal คือ กลับมาเหมือนเดิมนะครับทุกประการภายในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเมื่อวัคซีนได้ฉีดเกือบ ครบถ้วนแล้วนะครับ แล้วก็บิลเกตเองก็ได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา เขาเชื่อว่าภายในอีกไม่ถึงสองปี ข้างหน้านี่นะครับ วัคซีนโควิด สิบเก้า กระจายทั้งโลกไปแล้ว โควิด สิบเก้า ก็ไม่ใช่ไวรัสที่น่ากลัวต่อไปนะครับ แต่ที่ผมสนใจเป็นอย่างยิ่งคืออย่างนี้ครับ คือบิลเกตบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเราต้องเตรียม ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับการระบาดของไวรัสตัวใหม่สายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้คือระดับ จีนที่ของโลกบอกไว้นะครับเขามองข้ามช็อตโควิด สิบเก้า แล้ว ผมอายุจะหกสิบแล้วห้าสิบเก้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงครับ ผมเป็นน้องนักคอมไม่กี่ปีครับ ตอนที่นักคอมติดโควิด บอล หายแล้ว แจ๊สก็หายแล้ว นะครับ แต่นักคอมไม่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าประมาทครับการอย่าตก ตระหนักอย่าตระหนก ตระหนักในคำพูดของบิลเกตครั้งนี้บอกว่าบิลเกตบอกว่าสมัยอีโบลาระบาดนะครับในช่วงในแอฟริกาปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก หลายคนก็ลืมนะครับอีโบลาระบาดนะครับผลคือนี่นะครับ เราประมาทครับ แต่สิ่งที่บิลเกตให้กับเราเนี่ยคือกำลังใจนะครับผมก็ชี้ให้บิลเกตนะครับ ในวิกฤต มีโอกาสเสมอครับ โควิด สิบเก้า เป็นบทเรียนสำคัญของมนุษยชาติครับ ความประมาท การตก ตอนนี้เรารู้จักเขาแล้วใช่ไหมครับ ผมว่า เราสามารถ มองไป จุดข้ามโควิดได้แล้ว ผมเชื่ออีกปีสองปีเนี่ย ทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ผมมีความหวังครับแต่แต่ว่าผมต้องอยู่ในที่ที่ ไวรัส ทำอะไรผมไม่ได้นะครับผมพูดเสมอครับว่า เราจะป้องกันการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ยากมาก แต่เราสามารถเลือกที่จะอยู่ในที่ที่ไวรัสโควิด สิบเก้า มาไม่ถึงเราหรือทำเราไม่ได้อย่างนี้ครับ ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเขามาถึงผมเนี่ยผมต้องยอมรับชะตาผมแหละแต่ผมเชื่อว่าผมป้องกันตัวเอง การ์ดผมสูงมากครับ
ร่วมฉลองความสำเร็จของชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเปิดเฟสใหม่ คอนโดรักสุขภาพเพื่อที่อยู่อาศัยและการลงทุน มอบสิทธิพิเศษจากราคาปกติยูนิตละ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท จองด่วนวันนี้เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น การเดินทางสะดวกสบายจากกรุงเทพเพียง สี่สิบห้า นาที โดยรถไฟความเร็วสูง หรือโดยรถยนต์บนถนนมอเตอร์เวย์เพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง
ผมเพิ่งไป ผ่าตัดหัวใจมา ก็อยากหาสถานที่ สำหรับพักผ่อน คุณหมอแนะนำครับว่าควรจะ ไปพักผ่อนในต่างจังหวัด
สถานที่เนี่ยคิดว่าคอนโดเนี่ยจะเล็กๆจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะปรากฏว่าเนื้อที่ใช้สอยอะไรครบสมบูรณ์แล้วก็โปร่งโล่งเหมือนกับบ้านอยู่กลางสวน
ต้องขอชื่นชมอาจารย์เชี่ยวค่ะ ที่ทำโครงการดีๆนี้ออกมาให้ทุกคนค่ะ
ลงทุนกับอสังหาเพิ่มพูนมูลค่ากับชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ คอนโดรักสุขภาพท่ามกลางธรรมชาติ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก